ลักษณะคือยังไงก่อน
คืออย่างนี้ตอนที่เริ่มชุลมุนขึ้นมาครั้งแรกเลยเนี่ยก็มีแก๊สมีอะไรยิงเข้ามาเนี่ยก็มีนักข่าววิ่งออกมามีนักข่าวสำนักพิมพ์เป็นผู้หญิงท่านโดนมีเลือดออกที่ตานะฮะ ก็มี อีกอีกทีหนึ่งนะจะได้พร้อมๆกันก็ตอนเริ่มต้นเนี่ยก็มีนักข่าวผู้หญิงวิ่งออกมาก็มีเลือดไหลเต็มตาข้างขวาก็ได้ปฐมพยาบาลเป็นเบื้องต้นแล้วก็ดูมันมีฉีกขาดในเยื่อบุตาตอนนี้ส่งไปโรงพยาบาลแล้ว รายที่สองนี่ผู้ชายถูกยิงที่ท้อง เป็นกระสุนยางสองเป็นสองรอยนะแล้วก็รายที่สามรายรายนี้ก็ ไม่ทราบว่าโดนอะไรแล้วก็นอนอยู่กับพื้นอาจจะหัวกระแทกพื้นก็ต้องตรวจดูว่าสมองได้รับความกระทบกระเทือนหรือเปล่าตอนนี้ก็เอาขึ้นรถพยาบาลส่งโรงพยาบาลแล้ว
พอทราบนะครับรักษาขั้นแรกเนี่ยจากสำนักงานไหนครับ
ก็เห็นมันมีการสลายก็ตูมตามตูมตามอะไรขึ้นมาแล้วก็เห็นขบวนตำรวจเดินหน้าเรียงหน้ากระดานเข้ามาเลย
คุณหมอคะเบื้องต้นทราบว่าจำนวนผู้บาดเจ็บกี่คนคะ
เท่าเท่าที่ผมเห็นกับตาตัวเองนี่สามคน นะแต่คนอื่นไม่ทราบ
ที่คนแรกที่บาดเจ็บตรงตานี่เป็นรอยแผลประมาณไหนนะครับ
ก็เป็นเป็นรอยฉีกในในเยื่อบุตาขาวข้างในก็เลือดออกมา
คืออาจจะเป็นกระสุนยางเหรอครับหรือของคืออาจจะเป็นกระสุนยาง
ฮะ อะไรนะ ไม่รู้ว่าโดนอะไรอาจจะโดนอะไรกระแทก
ไอ ช่างภาพใช่ไหมครับ
ช่างภาพ
อ๋อใช่ผมอยู่ในเหตุการณ์
ของรอยเตอร์
บาดแผลของคนที่โดนบริเวณลำตัว
เออนักข่าวจากรอยเตอร์ใช่ไหมฮะ
รุนแรงไหมครับ
นักข่าวรอยเตอร์
บาดแผลของคนโดนบริเวณลำตัวนี่ถึงอวัยวะภายในไหม
อะไรนะฮะ
คนที่โดนยิงบริเวณลำตัวถึงอวัยวะภายในไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่ก็โดนแค่กระแทกก็มีเลยสองรอยที่พุง
ไม่เป็นรอยช้ำ
จากการสังเกตการณ์วันนี้คุณหมอมองว่า
มันไม่ควรจะใช้ความรุนแรงอ่ะนะก็ประชาชนก็มาชุมนุมกันด้วยความสงบ นะฮะไม่เห็นต้องสลายอะไรเลยถึงเวลาก็นั่งชุมนุมก็ชุมนุมไปทำกิจกรรมไปอะไร แล้วก็ มันก็คงควรจะต้องจบด้วยดีอ่ะไม่ควรจะต้องมาใช้กำลังกับประชาชนแล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยมันก็ข่าวก็ไปทั่วโลกผู้นำชาติต่างๆเขตเศรษฐกิจต่างๆที่มาประชุมเนี่ยเขาก็เห็นเหตุการณ์หมดว่าไม่มีอะไรเลยว่าประชาชนอยากจะยื่นหนังสืออยากจะแสดงออก ก็มันก็เป็นการแสดงออกตามวิถีทางประชาธิปไตยเท่านั้นเอง
ช่างภาพที่บาดเจ็บที่ตาเนี่ยค่ะ คือเข้าตาดำไหมคะคุณหมอหรือว่า
โดนโดนที่ตาขาว
ตาขาว
จากผู้บาดเจ็บเมื่อกี้ที่เข้าไปดูมีท่านไหนเป็นน่าเป็นห่วงไหมคะ
ก็ก็ต้องดูฮะอย่างที่ตาขาวก็ต้องส่องกล้องตรวจดูอีกทีว่ามีอะไรบาดเจ็บมากกว่านั้นหรือเปล่าส่วนรายนี้ก็ต้องดูว่าสมองมีความกระทบกระเทือนอะไรหรือเปล่า
แต่ในฐานะที่คุณหมอเป็นหมอหมอหมอตาอยู่แล้วเนี่ยดูดูแล้วเป็นยังไงฮะลักษณะของ
เบื้องเบื้องต้นดูจากภายนอกก็ไม่มีอะไรฮะแต่ว่าก็ต้องต้องส่องกล้องตรวจเพราะว่าตาเนี่ยมันเล็กมากก็ต้องส่องกล้องตรวจเข้าไปดูภายในว่ามีอะไรบาดเจ็บหรือเปล่าครับผม
ที่เห็นกับตานี่มีสามคนใช่ไหมคะแต่แต่เจ้าที่ตำรวจว่ามีประมาณสิบ
สามคนฮะ ก็มีมากกว่านี้อีก อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะก็ชุลมุนกันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องตรวจสอบดูนิดนึงว่าบาดเจ็บทั้งหมดกี่คน นะฮะ
อย่างคนเมื่อสักครู่นี้เขาโดนอะไรนะคะ
คนตะกี้เนี่ยโดนอะไรไม่ทราบเหมือนกันก็มีการชุลมุนอาจจะจากการปะทะกันแล้วก็ล้มลงหัวฟาดพื้นนะก็คงต้องดูว่าสมองมีความกระทบกระเทือนอะไรหรือเปล่า